สวัสดีค่ะ และวันนี้ Medee Story นะคะ พบกันที่หาดแหลมเจริญค่ะนะคะ จังหวัดระยองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ถนนคนเดินค่ะนะคะ ที่นี่โอ้โหมีร้านกาแฟเก๋ๆนะคะ มากมายเลย แล้วก็รวมไปถึงอาหารนะคะ ราคาเบาๆนะคะ เป็นสตรีทฟู้ดแบบเยอะมากๆนะคะ แวะกันมาได้เลยนะคะ มีดีชอบที่นี่ไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ ที่นี่มีอะไรทำไมถึงชอบ
เพราะมันสนุก
สนุกยังไงมั่ง
สนุกแบบนี้ที่สุดตอนนี้ดีจะทำอาหาร
อาหารอะไรคะ
อาหารเมนูปอปอปอแล้วเราก็จะคั่วพริกเกลือ พริกเกลือลงไปเยอะๆ จะได้อิ่มอิ่มพริกลงไปเยอะๆแล้วก็ใส่พริกเกลือลงไปอีก ให้พริกเกลือตรงหลุมนี้หมดไป พอคุณเหนื่อยแล้วก็
คุณเหนื่อยแล้วด้วยนะ
โอ้แล้วคุณก็เอาน้ำไปกรอกใส่อีก คุณทำให้ชาเปียกให้ได้ถึง 10 วินาที นวดไปนวดมาทำให้มันละเอียดไปได้
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับกางเกงคะ
นี่ไงเป้าหย่อนลงมานี่แล้วดึงขึ้นเนี่ยเป้าอยู่นี่นี่ไง จะใส่ลูกโป่งทำไมเด็กยุค90เหรอ
ลงไปอยู่ในนั้นได้แล้วเหรอลูก และตอนนี้มีสิ่งมีชีวิตหนึ่งนั่นก็คือหมาทะเล
แล้วเราไปยืนได้เลยโชว์ยังเมื่อกี้ยืนได้ยัง
พ่อเดี๋ยวเราเล่นซ่อนแอบกัน
อุปกรณ์มาพ่อ
พ่อเดี๋ยวเราเล่นซ่อนแอบกัน
อันนี้เราจะลงไปยืนเลยเหรอคะมีดี
ใช่ค่ะเราจะเล่นซ่อนแอบ
แล้วตอน
เล่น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 
แล้วตอนนี้คิดว่ามันลงได้หรือยัง
ยังค่ะ
จริงเหรอคะ
ที่หนูลอง
เอาอุปกรณ์
อ๋อ
เมื่อกี้กินไข่เจียวโคตรหอม หอมแสบท้อง
พ่ออยู่ใน challenge ของการลดน้ำหนักนะคะ สู้ๆนะพ่อ <laughs>
แต่ก็คิดว่าพ่อป่วยไง ถ้าเรากินแล้วก็เราก็ตายก็แค่นั้นเองเราก็ไม่ต้องกินมันก็ ถือว่าถ้ากินมันก็ตายแล้ว
นี่ไงคะคุณจะลดน้ำหนัก <laughs> มากินแล้วตายไม่ได้กิน ใช่เหรอ
กินมากก็ตายทางอ้อมอยู่ดีไงใช่ไหม ถูกเลยเรากินมากถูกว่าสุขภาพมันก็แย่ถูกกินแล้วตาย
ไปนั่งกินทีไปค่ะ
ตอนนี้เราก็ใกล้ลึกแล้วนะ ดีดีคะ
ฝังลงมาเนี่ยตอนนี้เผลอเนี่ยยังไม่เห็นเลยเนี่ยโยนมาตอนไหนวะเนี่ย
แต่เมื่อกี้
สบายเลยจ้า
แต่ลุกขึ้นไม่ได้
ที่บอกเดี๋ยวพ่อทำหมอนให้น้อง
ไปทุกคนทุกคนไปกลับบ้าน
พ่อทำหมอนหลังนั่งไปตรงนู้นไม่ปวดหลัง
เอายาสระผมมาไหม
ไม่กลับบ้านดิ
กลับเลยเหรอ
ไม่กลับไม่กลับ
ลูก ไม่กลับรอดีก่อน
พ่อมือออกนี้แม่จะถ่ายรูปแล้วแล้ว น่ารักจังเลย ดีแต่แม่ถามหน่อยได้ปะ ถ้าสมมติแม่ลุกขึ้นหนีไปเลยดีจะลุกขึ้นทันไหม
มันไม่ได้ลึก นี่ไม่ได้แบบฝัง
โอ้โหเอาแล้วลุกทำไมก็ต้องขุดใหม่โอ้โห โดนหลอก เป็นไง
เล็กลง
อาการมันเป็นยังไงคะ
เล็กลงไม่เล็กขึ้น
และนี่เลยเรากำลังอยู่ที่ร้านส้มตำเทพประทานนะจ๊ะ แต่สิ่งที่เราจะสั่งนั่นก็คือ ยำไข่ปลาริวกิว โอ้โห คุณป้าตำพริกให้เลยอันนี้ขอรสจัดเลยนะ เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง คุณยายจำอร่อยนะคะ วันนี้เรามาวันที่2แล้ว คุณยาย เมื่อกี้คุณยายบอกว่าคุณยายไปเรียนกศนมาใช่ไหม
ใช่
เรียนคอมพิวเตอร์นะจ๊ะไม่ธรรมดานะคุณยายเนี่ยนะ
ยายสร้างเฟซเป็นตั้งแต่ปี50
โอ้โห เป็นไง คนนั้นแฟนคุณยายใช่ไหม
คนไหน
นี่
ใช่
นั่นแน่มีแฟนมาเฝ้าด้วยนะเนี่ย คุณตามาแล้ว
ใช้สมาธิในการปรุงรสอาหารให้เราก่อน เทลงไปแล้ว อุ้ย ปรุงไว้เลยจ้ะ
โอ้โห เป็นไงล่ะ ขอบคุณค่ะคุณป้า ไปก่อนเด้อ คุณป้าขอบคุณนะคะ นี่ใส่ปลากรอบให้ด้วย พอแล้ว ขอบคุณนะคะ ไปแล้ว รถคุณป้านี่นะ มีกล้วยหวีใหญ่ๆค่ะ และตอนนี้เราก็ต้องขอตัวกลับกันไปก่อนนะคะ และนี่คือบรรยากาศยามเย็นของหาดแหลมเจริญ เป็นไงคะ โอ้โห อากาศดี แสงดี สวย
เราคือนั่งยาวแล้ว
โอ้บรรยากาศยามค่ำคืนตอนนี้ ทั้งหาดนะคะ จากตอนแรกเราบอกว่าอะไรนะ Social Distancing ตอนนี้นอกจาก 30 เมตรไม่พอ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก 100 เมตร
โอ้ไม่ถึง
ถึง เราห่างกันประมาณ 100 เมตรนะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ เป็นหาดที่สะอาดเทศบาลดี อันนี้ชื่นชมเลยนะ เขาไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วเราก็ รู้สึกว่าประทับใจมากๆนะคะสำหรับระยอง และอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่มาระยองนะคะกำลังมองหาหาดนะคะ ก็แวะมาที่นี่ได้เลยกับหาดแหลมเจริญ ทะเลสวยๆทรายสะอาด พาน้องๆหนูๆมาเล่นกันได้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย